สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าใครเอ่ยที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะโดยการเลือกทั้งหมด หนึ่ง กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เลือกจากกองหินได้เลยนะคะ กองที่ หนึ่ง เป็นกองหินชื่อว่าไหมหิมะหรือหินสีขาว กองที่สองนะคะ ชื่อว่า Rhodochrosite หรือหินสีชมพูเข้มเลย กองที่สามนะคะ ชื่อว่าลาลิมานะคะ หรือหินสีฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หรือกด pause เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไหมหิมะนะคะคำตอบก็คือสำหรับคนที่ตอนนี้นะคะกำลังโสดอยู่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีคนที่เป็นคนแดนไกลนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ หรือเป็นได้สูงนะคะว่าจะมาจากสื่อออนไลน์นะคะอ่าหรืออาจจะแปลว่ามี connection ค่ะ มีคนแนะนำให้รู้จัก ถ้าอยากที่จะมีใครเข้ามาในช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะต้องโพสต์รูปของตัวเองลงสื่อโซเชียลบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่าเราอาจจะมีการพูดคุยแชทบ้างนะคะ ประมาณนี้ก็อาจจะเจอแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ให้สแกนคนก็คือดูคนดีๆ ดูคนนานๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ จะเข้ามามากกว่าหนึ่งบุคคลนะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไรช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์หรือว่ามีคนให้ความสนใจเราค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคะท่านที่เลือกกองที่สองนะคะ Rhodochrosite สีชมพูนะคะ เรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่ากองที่สองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนเก่าคนที่เคยรู้จักกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่ารักต่างวัยก็เป็นได้นะคะถ้าในกรณีบางท่านอาจจะชอบเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ เรียกว่าอาจจะมีโอกาสสมหวังค่อนข้างสูงในเรื่องความรักนะคะ คือยิ่งแตกต่างกันเท่าไหร่ยิ่งลงตัวมากเท่านั้นนะคะ หรือนิสัยอาจจะแตกต่างกัน หรืออาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าลักษณะอาชีพที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนจะเจอกันยากแต่สุดท้ายก็ได้มาเจอกัน แต่มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆหรือคนที่คุณเคยรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าหรือว่าคนที่เคยมีความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้อาจจะกลับคืนมาก็เป็นได้ มีโอกาสนะคะที่จะเจออาจจะเป็นคำว่าจากสื่อแบบสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่ก็อาจจะแปลว่าสื่อวงงานได้ด้วยนะคะ หรือว่าเจอกันที่มหาลัยเรียนกันแล้วเจอกันนะคะอ่าฉะนั้นก็ดูคนดีๆละกัน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ กองที่สามนะคะ ถ้าใครเลือกลาลิมานะคะ เรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะคะ บุคคลคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีตำหนิค่ะ หรือว่าตัวคุณไม่ก็ตัวเขาก็เป็นได้ อาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมาก็เป็นได้นะคะ แล้วมาเจอกันในเวลาที่ต่างคนต่างต่างที่ต้องการใครสักคนหนึ่งพอดี อาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ต้องเรียกว่าถ้าค่อยๆเริ่มจากความสัมพันธ์ที่เกิดก่อเกิดความเป็นเพื่อนมันจะค่อยๆชอบกันไปนะคะะต้องเรียกแบบนี้นะว่าถ้าตัวคุณที่ดูอาจารย์อยู่เนี่ยไม่ได้เปิดใจในเรื่องความรัก หรือว่ายังไม่กล้าที่จะมีความรักก็คืออาจจะเจอบุคคลคนนี้ได้ยากนะคะ แต่ถ้าเราเองนะคะค่อยๆเปิดใจแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไป อาจารย์พูดเลยนะว่าคุณจะเป็นคู่รักที่น่าอิจฉามากเลยทีเดียวเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่หรือสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงมากเลยนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างก็เป็นได้เหมือนกันว่าเป็นคนที่เคยรู้จักนะคะ หรือว่าคนเก่าๆก็เป็นได้แต่ก็ขอให้คุณดูดีๆละกันขอให้คุณสมหวังในเรื่องความรักนะคะ